ที่จริงเราเข้าใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ เรื่องอื่นก็เหมือนกันหมดเลยครับ เราเข้าใจทางตาที่เห็น ช่องเดียว อีก6ช่องมันก็เหมือนกันอีก5ช่องก็เหมือนกันหมด5ช่องหมายถึงเราแค่เห็นทางตาเห็นรูปเราเข้าใจกระบวนการของมัน ถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
อีก5ช่องคือทางจมูกทาง ลิ้นจังสมองอะไรก็เหมือนกันมันแค่เปลี่ยนโจทย์ อย่างเช่น แกเข้าใจว่าเกลือ1เม็ดเอาเกลือเม็ด1เม็ดขึ้นมา เกลือเนี่ยเค็มไหม
เค็มครับอาจารย์
เกลือเค็ม ทุกคนทั้งโลกเข้าใจว่าเกลือเค็ม
ครับผม
เกลือมันเค็มอยู่แล้ว แต่ว่าเค็มแบบคนทั้งโลกเข้าใจ มีใครบอกมั่งว่าเกลือไม่เค็ม
ไม่มีอะครับ
ไม่มีหรอกบอกว่าเกลือเค็ม ฝรั่งเขาเรียกว่าเค็มเค็มแบบภาษาฝรั่ง
ครับ
จีนก็เค็มแบบภาษาจีน อินเดียก็เค็มแบบภาษาอินเดีย
ครับผม
ถ้าเขาบาลีก็เค็มแบบบาลีทำไมไม่เค็มแบบไทยล่ะ เอาไทยไปเค็มได้ไหมแต่ความหมายก็คือเค็มคืออาการนั้นคือนี่คือสมมุติ
ครับผม
คนที่เห็นวิมุตติเนี่ยมันอ่อนมันลักษณะเนี่ยมันก็เค็มก็คือเนี่ยอาการของมันส่วนชื่อเรียกเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นตัวบรรลุถ
อืมึ
งความเค็ม
ครับผม
ตัวบรรลุถึงความเค็มก็คือการอะไร การที่ ท่านต้องได้ชิมและรู้เรื่องนี้คือการเค็มไม่ใช่เค็มด้วยตำราไม่ได้เค็มด้วยอักษรไม่ได้เค็มด้วยความ สมมุติหมายที่เราใช้ชื่อเรียก นะครับ ถ้าพุทธวิถี เรารู้แล้วไหมว่าเกลือเค็ม
ใช่ครับ
โลกทั้งใบก็รู้ว่าเกลือเค็ม ถ้าเรามีพื้นฐานทางปัญญาเอาหยิบเกลือขึ้นมา เรารู้เลยว่าเกลือไม่ได้เค็ม
เค็มเลยครับอาจารย์
ไอ้เค็มนี่คนทั้งโลกเขาเค็มคือเค็มอย่างชาวบ้าน ชาวบ้านเขารู้ว่าเกลือเค็มเด็กรู้ไหม
รู้ครับ
ด็อกเตอร์รู้ไหม
รู้
รู้ใครก็รู้ว่าเกลือเค็มแต่มันเกลือเค็มอยู่แค่นั้นไงครับ เขาเรียกว่าเกลือเค็มที่ไม่รู้จักความเค็มของเกลือ
อืม
พอได้แกเห็นนกไหม
เห็นครับอาจารย์
ทั้งโลกเห็นนกไหม
เห็น
เรียกว่านกไหม
เรียกว่านก
ไม่ทั้งโลกเขาเรียกว่า bird บ้างเรียกว่าอะไรบ้าง
ตามแต่ละท้องถิ่น
ตามแต่ภาษาท้องถิ่นแต่ทั้งหมดก็คือนั่นแหละไอ้ลักษณะอย่างนั้นน่ะเรียกว่านกและยังเรียกย่อย นกกระจิบนกกระจาบนกกระจอกเทศไอ้นั้นเป็นรายละเอียดแต่ทั้งหมดรวมแล้วถ้าเป็นสัตว์ประเภทอย่างเงี้ยรวมๆแล้วเขาเรียกว่านกไอ้นี่คืออัตตารวมๆเรียกว่านก
ครับ
นะครับมันเรียกว่านกถูกต้องไหมรู้จัก แต่นั่นแหละเขาเรียกคนทั้งโลกเห็นนกก็เป็นนก
ครับ
เห็นภูเขาเป็นภูเขาเห็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำเห็นคนเป็นคน เหมือนกับเห็นเกลือเป็นเกลือ
อืม
แต่ไม่รู้ความเค็มของเกลือ
อืม
แกรู้ไหมความเค็มของเกลือ
รู้เลยครับเพราะผมก็เอามาชิม
เอามาชิม
ครับ
แกก็ชิมเกลือเค็มไหม
เค็ม
ก็ไม่เค็มไม่แตกต่างคนทั้งโลกแต่ถ้าค่าเค็มเกลือไม่ได้เค็ม
ไม่เค็มยังไงนะ
เกลือไม่ได้เค็มเลยเราเข้าใจผิด ตัวเค็มคือกู
อืม
เค็มอยู่ที่กู ไม่ใช่อยู่ที่เกลือ
อืม
อันนี้ มันสูงขึ้นมาไหม
ครับสูงขึ้นมาละ
เออมันผิดกับชาวโลกแล้วชาวโลกเขาว่าเกลือเค็มใช่ไหมพัด ใช่ไหม แกลองชิมดูดิแกรู้เลยเกลือไม่เค็ม แต่ถ้าแกอยู่อย่างชาวโลก มันก็เค็มไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรโลกิยะ
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่แกชิมเกลือแล้วไม่เค็มอันนี้โลกุตระ
อืม
แต่มึงเค็มไปเถอะ มึงก็อยู่ด้วยโลกิยะแหละ
ครับ
เค็มชิบหายเค็ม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 ไอ้นี่เขาว่าโลกิยะ ว่าไปตามโลกทั้งใบเขาก็ว่ากันเค็ม แต่ถ้าโลกุตระเนี่ยครับ
ครับ
ชิมแล้วไม่เค็ม เกลือไม่เค็มครับ ไม่ใช่ว่างเปล่าจากความเค็ม นี่ใครแยกเห็นโลกุตระกับโลกิยะด้วยบางคนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่อง
อืม
โลกิยะกับโลกุตระ
ครับผม
คราวนี้อะไรถึงอยู่แล้วแกอยู่ด้วยโลกุตระเหรอ โลกุตระก็คือเข้าใจว่าเกลือมันไม่ได้เค็ม
อืม
ไอ้ที่เค็มมันคือเรา เกลือมันไม่รู้ไม่เชื่อความเค็ม
อืม
มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นไตรลักษณ์มันเป็นอะไรตามเหตุตามผลที่เราให้ค่าก็ว่ากันไป
ครับผม
ใช่ไหมฮะแต่เราเค็มครับ ว่าไหม เกลือเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดน้อยประเทศนั้นประเทศนี้ไม่ได้เค็ม ตัวที่เค็มคือเราเราเข้าจิตเรื่องนั้นกูเข้าใจว่าเกลือมันเค็มเนาะแกว่าเขาอย่างนี้
ใช่ใช่สูงขึ้นมาแล้วครับ
ใครก็เข้าใจอย่างนี้แต่พอชิมปุ๊บ เกลือไม่ได้เค็มเลยเค็มที่กูล้วนๆเลย ถ้าไม่มีกูเกลือเค็มไหม ก็ไม่เค็มเห็นไหมครับ มันสูงขึ้นมานี่เขาเลยมองเห็น ชักจะมองเห็นความจริงขึ้น
อืม
กูงมงายกับเกลือเค็มมาตลอดชีวิต
ครับ
แต่พอชิมจริงๆมันไม่เค็มอันนี้สูงขึ้นไปด้วยภูมิปัญญา แต่คนอื่นอะว่ามันเค็มมันรู้ได้ไงไม่เค็มลิ้นมึงสักไม่ใช่ แต่ว่ามันกำลังร้อยเรียงความเค็มให้เห็นว่าเกลือไม่ได้เค็ม
อืม
เราต่างหากที่เค็ม
อืม
มันเข้ามาหาจุดตรงนี้เลยจุดศูนย์กลางในการ
อืม
ให้ความระยำตำบอลกับโลกใบนี้ด้วยตัวมึงทั้งสิ้นเลย
อืม
ไอ้ไหม
ครับผม
นะมึงบอกว่านกบินได้
ครับ
มึงว่านกบินได้เหรอ
บินได้ครับ
นกบินไม่ได้หรอก
ก็บิน
ที่บินได้อะเพราะมึงเห็นไง
ในท้องฟ้า อืม
ถ้าตามึงบอดมึงเห็นนกบินได้ไหม
ไม่เห็นครับเออ
อ่ะจะแกเข้าใจเกลือเนี่ยมันไม่ได้เค็มแกเค็มเกลือแกก็จะเข้าใจเรื่องนกแล้วล่ะ
อืม
แกเข้าใจภูเขา
อืม
ภูเขาเขียวใหญ่ไหม
ใหญ่เลยครับอาจารย์
ไม่มีเขียวไม่มีใหญ่ ที่เขียวและใหญ่เพราะตามึงเห็นหรอกถ้ามึงตาบอดมันมีความเขียวมีความใหญ่ไหม
ไม่มีครับ
เห็นเนี่ย แกว่าไหม ฟังธรรมอย่างง่ายๆนะ ใครก็เข้าใจได้นี่เองนะเขาเป็น ชาวไทยใหญ่
ครับ
เขายังฟังธรรมรู้เรื่องเลย นะครับคราวนี้เนี่ยเกลือไม่เค็มหรอก รู้แล้วแล้วแกอยู่ด้วยเกลือไม่เค็มเหรองั้นใส่เกลือไปเลยเวลาแกงอ่ะ
อืม
สักสองตวัก
ได้
มันไม่เค็มอยู่แล้วจะได้เพิ่มปริมาณอย่างนี้โง่ไหม โอ้มึงเก่งมากเลยมึงโลกิยะมึงโลกิยะไม่ไอ้มึงโลกุตระไม่จริงนี่หว่า
ครับผม
มึงแค่เป็นความรู้
อืม
โอ้เกลือไม่เค็มนี่หว่าเค็มที่เรางั้นมึงใส่ไปสักสองถุงจะได้เพิ่มปริมาณ มึงตายเลยอะไรเงี้ยเห็นไหมขนาดเรารู้ขึ้นมาก็ยังโง่อยู่ เพราะงั้นอ่ะ เกลือไม่เค็มเรารู้แล้ว มันเค็มที่เรา งั้นเอามือเราไปหยิบมือเราเค็มไหม
เออไม่เค็ม
อ้าวมือก็ไม่เค็ม ก็แสดงไม่เค็มที่เรานี่หว่า ที่เราอะถูกแต่ต้องย่อลงไปจุดนึงเค็มที่ลิ้นครับ
อืม
ถ้าไม่มีลิ้นเค็มไหมไม่เค็ม ไม่มีลิ้นก็ไม่เค็ม
ครับ
เมื่อมีตัวก็ต้องมีลิ้น
ครับ
เห็นไหมมันหดลงไปอีก
อืม
แทนที่มันโฟกัสใหญ่ๆมันหดลงไปอีก
อืม
หดลงไปตรงไหนนะครับ หดลงไปที่ตัวเราตัวเราก็หดลงไปอีกไปเหลือที่ลิ้นเฉพาะช่องต่อมาแล้ว มันเค็มที่ลิ้น เออวะ เข้าใจมาตั้งนานว่าเค็มที่ตัวแต่พวกทั้งหลายเข้าใจว่าเค็มที่เกลือ
อืม
เรารู้แล้วเกลือไม่ได้เค็มขึ้นมาได้มาขั้นหนึ่ง
ที่ตัว
พอขั้นที่สองเฮ้ยตัวเราก็ไม่ได้เค็มมันเค็มที่ลิ้นเราแต่หาก ขั้นไปที่สามลิ้นเราก็ไม่ได้เค็ม
อืม
ชิบหายแล้ว ถ้าลิ้นไม่เค็มมันเค็มกับอะไรอ่ะ มันเค็มที่ความรู้สึกไง แกมีลิ้นแต่หมดความรู้สึกเค็มไหม
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่ไม่เค็ม
เค็มไหม ไม่เค็มเออวะ ความรู้สึกนี่มันเล็กกว่าลิ้นอีกอะ มันเป็นเรื่องของพลังงานไปแล้วมันเป็นเรื่องของสิ่งที่จับต้องไม่ได้ไปแล้วถ้าจับต้องไม่ได้แล้วแกรู้สึกได้ไง
อืม
ก็แสดงว่าจับต้องได้ครับ
มันเป็นรูป
มันจับต้องทางอะไร กายวิญญาณนะครับมันเรื่องของช่องต่อนะเป็นช่องต่อแล้วความรู้สึกมาแสดงออกทางลิ้นแสดงลิ้นก็ไม่ใช่อายตนะหรอก
ครับ
มันเป็นช่องต่อมันเป็นความรู้สึกที่ผ่านทางลิ้น มันถึงได้รู้ความเค็มนี่ค่ะบายแยกย่อยลงไปนี่หยาบๆนะครับถ้าแกไปตีทำจริงๆโหมันละเอียดกว่านี้เยอะ เนี่ยความรู้สึกถ้าไม่มีความรู้สึก ลิ้น เรารู้สึกเค็มไหมไม่เค็มต่อให้มีลิ้นก็ไม่เค็มแสดงว่าลิ้นก็ไม่ใช่ ตัวรู้รสหรอก ตัวรู้รสคือจริงความรู้สึก ความรู้สึก พอความรู้สึกเกิดขึ้นมาตัณหาเกิดไหม
เกิด
อุปทานเกิดไหม
เกิดครับ
ภพเกิดไหม
เกิดครับ
เกิดชาติขึ้นมาถึงกับความเค็มเห็นไหมกระบวนการของความเค็มมันก็เกิดในวงล้อตรงนี้ขึ้นมา นี่คือ โอ้เกลือ แม่งกูเข้าใจว่าเกลือเค็มที่จริงเราแต่หากเราก็ไม่ใช่อยู่ที่ลิ้นลิ้นก็ไม่ใช่
ครับ
อยู่ที่ความรู้สึก แกว่าไง ความรู้สึกเนี่ยคือตัวเค็มถ้าไม่มีความรู้สึกแกไม่เค็มความรู้สึกคืออะไรเวทนาครับ แต่เวทนาถ้าไม่มีการผัสสะแกว่ามันจะรู้สึกไหม
ไม่ครับ
ไม่รู้สึกหรอกแสดงว่ามันเค็มที่ตรงไหน ผัสสะครับพอผัสสะปุ๊บจิตสิกเกิดขึ้นมามันก็ปรุงแต่งทำให้แกเกิดความรู้สึกนี่ไงครับแล้วผัสสะกับอะไรล่ะครับ ถ้ามันไม่มีเกลือ หรือไม่มีอายตนะ ถูกต้องไหมเพราะงั้นลิ้นเนี่ยต้องผัสสะกับ เนี่ย อายตนะจะต้องผัสสะกับวัตถุ
ครับ
กับเกลือ มันถึงจะเค็ม
ครับ
เพราะงั้นน่ะเค็มที่ไหน
เข็มที่เกลือแล้วครับ
เค็มที่เกลือครับ เค็มที่ไหนที่เกลือ
อืมวนมาที่เกลือแล้วนะ
วันที่เกลือแล้ว
ครับ
ถึงได้รู้ว่าอ๋อจริงๆมันเค็มที่เกลือแหละกูเข้าใจตั้งนานว่าเค็มที่กู
อ้าว ก็กลับมาจุดเดิมเลยอาจารย์
แต่ถ้าเค็มที่กูมือกูจับมันต้องเค็มด้วยแสดงไม่เค็มที่กูเค็มที่ลิ้น
ครับ
ถ้าไม่มีความรู้สึกลิ้นกูก็ไม่เค็มมันเค็มที่ความรู้สึกนี่หว่าแต่ความรู้สึกเป็นไงก็เวทนาถ้ามันไม่ได้รับการผัสสะมันจะเค็มไหม
ไม่เค็ม
ก็ไม่เค็มแสดงว่าเค็มที่เกลือ นี่เขาเรียกว่าเค็มที่เกลือ
อืม
ถ้าแกเข้าใจเค็มที่เกลือนี่เขาเรียกปฏิจจสมุปบาทของ
รอบ
รอบของความเค็ม เห็นไหมปฏิจจสมุปบาทก็มีอยู่ในเรื่องของความเค็ม มีเรื่องอยู่ในเรื่องของรสมีอยู่ในเรื่องของเสียงมีอยู่ในเรื่องของกลิ่น เพราะฉะนั้นพอแกเข้าใจว่าเกลือเค็มที่ผ่านทางลิ้น
ครับ
ถ้าแกไปวิภัชชวาทหรือพิจารณาแกก็จะเข้าใจเรื่องโลกของทางหูเสียง เสียงก็ไม่ต่างกับเกลือ
ครับ
ตาก็ไม่ รูปที่เห็นก็ไม่ต่างกับเกลือ สมองที่คิดก็ไม่ต่างกับเกลือ กายที่ผัสสะก็ไม่ต่างกับเกลือ รู้ช่องเดียวที่เหลือรู้หมด แต่พอรู้ช่องเดียว ที่เหลือรู้หมดไม่รู้แล้วแกจะไม่ไปทำการวิภัชชวาทไม่ทำการโยนิโสไม่ไปทำการฝึกปฏิบัติแล้ว แกรู้แค่ช่องลิ้นช่องเดียวจำเข้ามาจำอาจารย์มา และ แกก็ไม่สามารถไปทำได้เพราะว่าพื้นฐานแห่งธรรมแกไม่มี มีแต่ความจำได้ แค่เกลือถ้าแกเข้าใจเกลือว่าเกลือไม่เค็มและเกลือเค็ม โดยรอบของมัน แกเข้าใจโลก เพราะโลกทั้งหลายเกิดจากลิ้น หู กายตาสมอง ทั้งหก มันจะแจ้งตลอดนี่เขาเรียกว่า